สวัสดีค่ะ บอนสีกลุ่มนี้จะไปอยู่อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นค่ะ อัมพร พระพันวษา ทรัพย์เศรษฐี แล้วก็ยักษ์ปักลันค่ะ ให้ดูบรรยากาศหลังบ้านนะคะ เมื่อก่อนนั่งผ่าชิ้นหัวบอนสีก็ตรงนี้เนี่ย ตรงนั้น แล้วก็วางเรียงไป ดินนะคะที่เอามาจากกระถางก็เอามาผึ่งไว้ตรงนี้ เอามากองรวมกันในที่ล้อมนี้นะคะ ต้นไหนแข็งแรง ต้นไหนรอแตกหน่อแตกกอ ก็เอาไว้ด้านนอกแบบนี้โล่งๆ นี่ก็เป็นต้นก้าวทับที่ไม่ด่าง แต่สวยมากนะคะ พอนานๆไปเขาจะด้วยความเขามีติดเหลืองเนาะเขาก็จะด่าง เดี๋ยวผ่าครั้งต่อไปเขาก็จะด่างค่ะ แต่ตอนนี้เขาไม่ด่างก็เอามารวมกันในกระบะใหญ่ก่อนเนาะ นี่เป็นไกรทองประเสริฐ เป็นบอนกาบพรพนานะคะ มีหนุมานประสานกาย ฮกหลง ลูกไม้นะคะ มนต์ลับแล นั่นก็หลวงปู่ขาว นี่ ก็วางไว้แถวๆนี้ละค่ะ ใต้ร่มไม้ วางไว้ใต้ร่มไม้แบบนี้นะคะ สุดรักด่างนะคะนี่ เมื่อก่อนไม่ด่าง เดี๋ยวนี้เปิดด่างมาแล้ว เดี๋ยวเอาไปผ่าอีกครั้งด่างแน่นอน นี่ก็ลูกไม้นอนกินไปเยอะแล้ว โอ้ไม่ใช่ มังกรทองก็ไม่เป็นไรค่ะ โอ้แก้วมังกรว่าวพิษ นี่ก็เงินแสนป้ายมาอย่างสวยเลยนะคะ แจ่มลงหัวอยู่นะคะ ตอนนี้แตกหน่อมาเนี่ยหน่อใหม่ เนี่ยค่ะหน่อใหม่เขา นี่ก็ลูกไม้ ลงหัวไปเนี่ย แตกหน่อมาละ เนี่ยนะคะ นี่นายทองเหม็นเว้าไปเว้าไทยได้นี่ พี่บัดข่อยสิมาให้เบิงข่อยพาหัวบอนสีอยู่หมองหันแม่นบ่หมองหันแม่นบ่พี่นาพี่นาโอ้ย คือมาเกิดแนวนี้นี่ เนี่ยค่ะ ทางเท้าทางเดินเนี่ย โอ้โอ้โอ้น้องหมา น้องหมา <laughs> สวย ไม่เล่น โอเค โอเค พาคนไปทางอื่นก่อนจ้ะไปต้องพาเข้าไปที่อื่น เกือบ จงหน่อนั้นไว้ เดี๋ยวเราจะไปแงะมาปลูกนะคะ ส่วนตรงนี้เป็น ม่านนางพิมพ์นะคะ นี่แช่น้ำไว้แยกหน่อแล้วค่ะ กลุ่มนี้แยกหน่อทั้งหมดนะคะ หน่อเล็กหน่อน้อยก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ น้องม้านี่ก็ได้ โอ้ย โอเคค่ะ นี่ หน้ากัดสีม่านนางพิมพ์นะคะ แยกหน่อมา เพิ่งแยกวันนี้ยังโทรมอยู่ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอการแบ่งปันนะคะ กลับไปหาหมองงามข่อยก่อน ลากันไปกับ ความงาม อันมหัศจรรย์ของค่อย นี่ นี่นี่ ค่อยสิแงะไปปลูกเด้อนี่ เหลืองทองเข้าเทรนเลย มาแต่ใส่นอโอ้น้องหมามาอีกแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ใช้อันนี้แงะมาปลูกแล้วนะจ๊ะ แงะมาแล้ว แงะมาแล้ว ให้ดูจ้า นี่ ปลูกแล้ว สวยแจ่ม เข้าเทรนเขาเลยละค่ะนี่ รีบปลูกก่อนที่น้องหมาจะเหยียบ <laughs> นี่เอามาแช่น้ำก่อนจ้ะ นี่ก็แยกหน่อตะเคียนทองนะคะ ได้มา3หน่อ เอามาฝังคืนเนาะ แล้วก็นี่ กี้นั่นละจ้า ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ
บอนสี สวย น่าสะสมหลายสายพันธุ์หลากสีลวดลายสวยจำหน่ายในราคาเป็นกันเอง แบ่งปันกันได้คนรักบอนสีด้วยใจฝากช่องบ้านโพบอนสีกดติดตามเป็นกำลังใจกันได้ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดเลิฟบอนสีสวยงามมีทั้งความสดใสใจ ใครเห็นก็ต้องรักบอนสีช่างน่าจะน้อมอยู่ในใจ มีหลายพันหลากสี เลือกได้ตามใจชอบเราบอนสีไม่เคยหายไปอยู่กับเราทั้งวันคืน